ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดี แฟนคลับทุกท่านครับผมวันนี้ผมมารีวิว ครุนนะครับผมครุนหรือคลื่นนะครับ มีอาจารย์ เก่งเมืองแพร่นะครับ ผมส่งครุน ต่อนกเขาใหญ่มาให้นะครับ ผมก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ผมสำหรับอาจารย์เก่งเมืองแพร่ ก็จะมารีวิวให้ท่านดูนะครับ ผม ว่าครุนของอาจารย์เก่งเมืองแพร่เป็นลักษณะยังไง อันนี้ก็กรงพาต่อดินของผมนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่มี นกต่อครับผม ก็พี่เก่งแกส่งมาให้นะครับ ผมก็ขอบคุณมากๆเลยพี่เก่ง ผู้เก่งส่ง เก่งเมืองแพร่แห่ระเบิดนะครับ ผม ก็ช่องพี่แกตรงนี้เลยครับ โอ้จาก บ้านกลางนะครับ ผมสูงอหย่างน้อยเนาะ สูง แม่งวะ อ่านบ่ออกครับผมพี่น้อง อ่ะโอเคนะครับ ผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมสำหรับ คุณนะครับ ผมนี่เดี๋ยวเราจะมาแกะดูพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ผมว่า ข้างในที่พี่เก่งส่งมาให้จะเป็นยังไงนะครับ ผมสำหรับ ผมเรียกว่าครืนแล้วกันนะครับ ผม บางท่านก็เรียกว่าคุณเนาะ เรียกว่าครืนนะครับแล้วกันนะครับโอเค ว้าวครับผมเปิดออกมาแล้วครับผม อยู่ข้างใน ไม่มีอะไรแล้วนะ ที่แกบอกส่ง คุณมาให้นะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆเลย โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ผมว้าว สวยมากๆครับผมทุกท่าน โอ้ แค่หลังก็สวยแล้วครับ ผมเห็นบ่พี่น้อง แค่หลังก็สวยแล้วครับ ผม สายเมนใช้เป็น PE นะครับผมสายเมนหลัก นะครับ ห่วงเป็นห่วงตัว S นะครับ แต่ลังสวยมากๆเลยครับ ผมขนาด บ่วงเดี๋ยวผมเอา ไม้บรรทัดมาวัดให้ดูครับผมแป๊บหนึ่ง มาก็โอเคครับผมตอนนี้ก็เอาไม้บรรทัดมาวัดให้ดูแล้วนะครับ ก็ ขนาดบ่วง ของพี่แกก็น่าประมาณสัก เส้นผ่าศูนย์กลาง ประมาณ4เซนนะครับ ประมาณ4เซนนะฮะเส้นผ่าศูนย์กลาง โดยประมาณนะครับผมประมาณ4เซน ของพี่เก่งแกนะครับผม4เซนนะครับผมหรือว่า นิ้วครึ่งนั่นเองนะครับผมประมาณนิ้วครึ่งหรือ4เซน ลังสวยมากๆเลยนะครับ ขนาดหลักของแกนะครับผม ก็วัดแล้วก็ประมาณสัก5 5 เซนครึ่งนะครับผม5 เซนครึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับผม แต่รังสวยมากๆครับ อันนี้แกทำเองหรือเปล่ารังสวยมากๆครับผม เรามาดูกันเลย แกส่งมาให้แบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมก็ขอบพระคุณมากๆนะครับผมแต่ตอนนี้ผมยังไม่มีนกต่อเลยพี่เก่งส่งนกต่อมาให้สักตัวหน่อยนะครับ <laughs> โอ้รังสวยมากๆครับผม รังสวยมากๆเลยนะครับ นี่ครับผม ก็ ต่อสายหน้าเป็น PE นะครับผมห่วงตัว S นะครับ เดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้ดูสัก ห่วงหนึ่ง นี่นะครับ มันก็จะ กล้องไม่ค่อยโอ้มือดำเลยวะ <laughs> ว่าแต่เฮ็ดงานพี่น้อง ก็เป็นห่วงตัว S นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมเล็กเท่าไข่ ใหญ่กว่าไข่ไก่ป่านิดนึงนะครับผม แต่ว่าเท่า ไข่ ไก่พันธุ์นี่ก็ยังไม่ใช่ครับผมแต่ว่าเล็กกระทัดรัดดีนะครับ ห่วงแก ชุดนี้ไม่รู้ว่ากี่หลักนะครับผมเดี๋ยวผมลองนับดูก่อนว่ากี่หลัก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 21หลักนะครับผม21หลัก พี่เก่งลืมตัวถ่วงให้ผมแล้วเนี่ย <laughs> ของฟรีแล้วยังอยากจะได้อีกนะครับผม ลืมตัวถ่วงไม่เป็นไรครับผมส่วนมากตัวถ่วงถ้าผมใช้ผมจะปักเลยอ่ะผมจะไม่ให้นกบินไปไหนเดี๋ยวมันบินขึ้นไปนู่น เกาะต้นไม้บ้างถ้าถ่วงเบานะครับ ก็21หลักครับผมโอ้สวยงามครับ เป็นห่วง ห่วงตัว S นะครับ รอบหนึ่ง นะครับผมกล้องมันไม่โฟกัสนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้ครับผม ก็สวยดีครับ ขอบพระคุณมากๆเลยครับผม หวังว่าคงจะได้เห็นผลงานนะครับ ถ้าผมมีนกต่อนะครับผมทุกท่าน <laughs> ตอนนี้กำลังฝึกซ้อมอยู่ครับผม ฝึกยังไงก็ไม่เก่งครับ อาจจะเป็นเพราะฝึกไม่เป็นก็เลยไม่ค่อยเก่ง แต่รังสวยมากๆครับผม ยังไงก็ขอบพระคุณ พี่เก่งมากๆเลยนะครับผมเก่งเมืองแพร่สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้ แกก็เข้าไปในตรงนี้นะครับ เก่งเมืองแพร่นะครับผมแห่ระเบิด แกก็จะเป็นสำหรับใครที่ชอบ ในเกมกีฬาการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมพี่เก่งแกก็มีถ่ายคลิปนกเขาใหญ่การต่อนกเขาใหญ่ให้ ได้รับชมนะครับผมเพื่อความบันเทิงคลายเครียดคลายเหงานะครับผม หลังจาก เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมานะครับ ก็นกต่อแกก็ชื่อเจ้ามีชัยครับผมก็ติดตามของแกตลอดครับ สุดยอดครับผมเจ้ามีชัยนี่เป็นนกพะเนียดมาก่อน นะครับ แกก็มาฝึกเองถือว่าสุดยอดครับผมฝึกนก พะเนียดให้เป็นต่อดินก็สุดยอดในฝีมือการฝึกครับ ผมยังฝึกไม่ได้เลยครับผมฝึกไม่เป็น <laughs> ไม่เป็นก็คือไม่เป็นนะครับผม สวยดีครับ สวยสวยสวยมากๆนี่นะครับผมขนาด ก็อย่างที่ผมว่านะครับผมเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเท่าไหร่แล้ว เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ เดี๋ยวนะครับ ผมลืมอ๋อประมาณ4 เซนครึ่งครับผม ประมาณ4 เซนครึ่งนะครับหรือว่า1 นิ้วครึ่งนะครับ ประมาณ4 เซนครึ่ง ก็สวยดีครับผมหลักของแกก็ใช้เป็นหลัก น่าจะเป็นหลักสแตนเลสนะครับ หลักสแตนเลสนะครับสาย main เป็นสาย PE น่าจะเป็น PE 4หรือเปล่า PE 3หรือเปล่าไม่แน่ใจครับผม ก็เดี๋ยวรอชมผลงานครับผมถ้าผมมีนกต่อนะครับผมพี่เก่ง <laughs> พี่เก่งของแกส่วนเรื่องราคานะครับผมก็ เดี๋ยวเข้าไปในช่องของแกแล้วก็ไปสอบถามได้นะครับผมก็ขอบพระคุณมากๆเลย วันนี้ก็คงมาแค่นี้ครับผม ก็ขอบพระคุณพี่เก่งมากๆนะครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเนาะหวังว่าคงจะได้เห็นผลงานกันนะครับ อีกไม่นานครับผมอดใจรอ โอเคครับผมคลิปนี้ก็คงมาเพียงเท่านี้ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอด นะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับผม สวยงามมากครับผม เก่งเมืองแพร่ครับ สวยงามมากๆ